10 อาชีพอนาคตที่ตลาดแรงงานไทยต้องการในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ 1 นะคะ Data Analyst และนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลค่ะ มาดูกันที่เงินเดือนเฉลี่ยนะคะ ตำแหน่งเริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาทถึง 40,000 บาท ตำแหน่ง Senior นะคะอยู่ที่ 60,000 บาทถึง 150,000 บาทขึ้นไปค่ะ สาขาที่เรียนนะคะก็จะเป็นคณะสถิติ วิทยาการคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมศาสตร์ 2 นะคะ อาชีพ AI Machine Learning Engineer ค่ะ เงินเดือนเฉลี่ยนะคะ ตำแหน่งเริ่มต้นจะอยู่ที่ 35,000 บาทถึง 60,000 บาท Senior จะอยู่ที่ 80,000 ถึง 200,000 บาทขึ้นไปค่ะ สาขาที่เรียนนะคะก็จะเป็นวิทยาการคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และปัญญาประดิษฐ์ค่ะ 3 นะคะ Cyber Security Specialist ค่ะ เงินเดือนเฉลี่ยนะคะ ตำแหน่งเริ่มต้นจะอยู่ที่ 30,000 ถึง 45,000 บาท ส่วนระดับ Senior นะคะจะอยู่ที่ 80,000 ถึง 150,000 บาท สาขาที่เรียนนะคะก็จะเป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ค่ะ 4 นะคะ Digital Marketing Specialist ค่ะ เงินเดือนเฉลี่ยนะคะ ตำแหน่งเริ่มต้นจะอยู่ที่ 20,000 ถึง 35,000 บาท Senior นะคะจะอยู่ที่ 50,000 ถึง 100,000 บาทค่ะ สาขาที่เรียนนะคะ การตลาด นิเทศศาสตร์ และดิจิตอลมีเดียค่ะ 5 นะคะ กลุ่มสายอาชีพ Healthcare อย่างหมอพยาบาลนักกายภาพค่ะ เงินเดือนเฉลี่ยนะคะ แพทย์จะอยู่ที่ 60,000 ถึง 120,000 บาทขึ้นไป พยาบาลจะอยู่ที่ 20,000 ถึง 50,000 บาท ส่วนนักกายภาพนะคะ จะอยู่ที่ 25,000 บาทถึง 60,000 บาท รายได้นะคะจะขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลและความรู้เฉพาะทางด้วยค่ะ สาขาที่เรียนนะคะ แพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ และกายภาพบำบัดค่ะ